เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูนครับวันนี้อยู่กับ vlog อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเรากำลังจะไปพัทยากันที่ไปเนี่ยก็มีทั้งไปเที่ยวแล้วก็ไปทำงานไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับผมมีคอนเทนต์หลายอย่างเลยที่อยากจะมาแชร์นะครับในการไปพัทยารอบนี้นะครับผม โอเคทุกคนครับเรากำลังจะไปพัทยากันแล้วนะครับวันนี้อยู่กับต้นนะครับผมมีจิ้นด้วยนะข้างหลังแล้วก็คนกลางเนี่ยเรายังไม่เคยเจอใช่ไหม
อ๋อนี่ไม่ได้เล่น
เจดแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อเจดครับ
เออนี่เจดนะครับเป็นรุ่นน้องของพวกเราเองนะครับแล้วก็ หลังสุดก็คือตากล้องผมนะครับลิฟ
หญิงแท้คนเดียวทั้งคัน
<laughs> เราจะไปแถวไหนกันนะต้นวันนี้พัทยา
พัทยาครับผมเดี๋ยวไปแถวพัทยากลาง
พัทยากลาง
หาดหาดจอมเทียน
หาดจอมเทียนนะครับแล้วที่พักเราอยู่ใกล้ๆปะ
ใกล้ใกล้ไกลๆไม่ไกลกิโลสองกิโลประมาณ
เดี๋ยวไปดูนะว่าวันนี้เนี่ยพวกเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับผมมีคอนเทนต์แบบเยอะจัดนะครับที่เตรียมกันไว้ทั้งสองคนแหละกะว่าเออไปรอบนี้แม่งถ่ายให้คุ้มเลย
ดูเสื้อก็รู้ว่าไปที่เดียวกันครับ
โอเคไปเจอพัทยาครับผม โอเคทุกคนเรามาถึงพัทยาแล้วตลาดน้ำสี่ภาคแต่ดูแม่งโคตรเงียบเลย คือรถน้อยๆนะคิดว่าคนน่าจะน้อยคนมาเนี่ยน้อยไม่เท่าไหร่แต่ว่าคนขายเนี่ยน้อยไม่ได้นะเดี๋ยวไม่มีอะไรกินกันเดี๋ยวลองมาเดินดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างผมก็ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกัน น่าสงสารยังทุกคน มีแต่คนขายคนซื้อน้อยมากเนี่ยนะโควิด
คนขายก็ไม่ค่อยมี
เออแต่มันน้อยจริง
กับข้าวนี่แบบไม่มีเลยอะจริงๆน้ำนี่ต้องมีเรือพายแล้ว
เล็กเนื้อนะครับพิเศษเดี๋ยวพวกต้นมันสั่งปลาเผาไก่ย่างอีกเยอะอยู่นะครับกินเป็นมื้อเที่ยงนะครับหิวเพราะตอนเช้าไม่ค่อยได้กินอะไร
ปลาเผาไก่ย่าง อันนี้ก็มีสั่งไปครับแล้วก็มีของต้นจะมีแยกอีกอันหนึ่งเป็น
ถ้าเราเก็บเยอะเงินก็ไม่หมุนเออเงินอยู่กับเราไม่หมุนไปไหน มันต้องจ่ายเยอะๆแต่เราก็ต้องรับเยอะด้วยไม่ใช่ว่า
เออใช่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 
มึงจะจ่ายแต่นี่มึงไม่รับเนี่ยอะไรมึงก็อืม ชิบหายพอดีบางทีเราก็พยายามพูดกลางแล้วนะแต่สำเนียงมันก็ออกไปแล้วก็บางทีเร็วเกิน
ตาย เฮ้ยแต่ตอนแรกผมไม่รู้นะพี่พี่ว่าพี่เป็นคนใต้ตอนเจอครั้งแรกเลย
ใช่เหรอ
ใช่เออสำเนียงฟังไม่ยังยังไม่รู้แต่วันเนี้ยชัดชัดเลย วันนั้นน่ะไม่รู้วันเนี้ยชัด
โอเคเรากินเสร็จแล้ว เท่าไหร่ตะกี้หกร้อย
หกร้อยใช่ไหม
สามสิบบาทจริงก็ผมว่าราคาก็ไม่ไม่ไม่แพง แต่รสชาติเนี่ยก็แล้วแต่คนถูกปากไม่ถูกปากอันนี้ แล้วแต่เดี๋ยวเราเดินดูอีกหน่อยนะครับ
ไม่ทำบอลอีทพรุ่งนี้ดีกว่า
ไหนๆก็มาแล้ว จะได้แบบ
ว่า
อุดหนุนร้านแถวๆนี้บ้าง
ใช่วันนี้ถ่ายตอนเย็น
เพราะว่าคนน้อยมากก็
ด้วยไอ้นี่
สงสารนะครับเห็นใจคนที่นี่ เราก็เดินกันเท่านี้พอนะเพราะว่าดูคนน้อยแล้วก็ร้านก็น้อยๆนะครับมันจะเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านเสื้อผ้าเป็นหลักนะครับผมก็จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆผ่านมาก็ผมว่าก็แวะกันมาก็ดีนะมาช่วยอุดหนุนคนแถวๆนี้นะครับจริงน่าสงสารนะน่าเห็นใจนะครับช่วงโควิดเนี่ยมันกระทบกับพวกอะไรที่มันเป็นหน้าร้านเนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวพวกนี้เพราะว่าจริงๆแหล่งท่องเที่ยวพวกนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการต้อนรับของชาวต่างชาติซะมากกว่าแต่พอโควิดเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาแบบว่าชาวต่างชาติเข้ามาได้เนี่ยก็จะดูเหงาๆแบบนี้แหละคนไทยผมว่าก็นั่นแหละช่วยกันนะครับผมอย่างช่วงนี้เนี่ยที่พักก็คือถูกมากที่เราจองกันสองคืนห้าคนเท่าไหร่สองพันห้า สองพันห้านะสองคืนนะครับตกคืนละพันกว่าบาทเองผมว่าถือว่าถูกมากๆแล้วก็ห้องใหญ่มากด้วยโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปที่ห้องกันนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป workout ที่บาร์ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวให้ต้นเนี่ยพาไปนะครับผม Peace โอเคก็ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วนะครับผมมันเป็นเหมือนกับคอนโดแต่ห้องใหญ่มากอยู่กันได้หลายคนอยู่นะเรามากันห้าคนก็คือนอนสบายครับมีสองห้องโอเคแหละสบายผมอยากได้คอนโดแบบนี้เลย <laughs> อยากไปเปลี่ยนคอนโดที่กรุงเทพว่ะอยากได้แบบนี้มันสบายครับมันกว้างดี โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หาดจอมเทียนแล้วครับมันมีบาร์โหนหน้าหาดด้วยนะครับก็เดี๋ยวได้มาลองฝึกกันนะครับวันนี้ก็ฝึกไม่ได้เยอะเพราะว่าบาร์เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันโยกเยกเยอะแต่วันนี้ตั้งใจว่าจะมาฝึกพวก front lever หรือว่าพวก pull ต่างๆนะแต่ muscle up อันเนี้ยฝึกไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะฝึก handstand ด้วยนะครับผม ไปดูกันดีกว่า โอเคทุกคนครับเราเล่นเสร็จแล้วก็คือจบแล้ววันนี้เราเล่นเป็น push day นะมี handstand แล้วก็เนี่ยมีพวก push ต่างๆนะครับผมก็ฝึกท่าอื่นๆเล่นๆนะครับดูลองดูว่าทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะไปเล่นอีกนะอีกที่หนึ่งไปลองดูว่าบาร์แถวนี้เป็นยังไงบ้างนะบาร์นี้มันไม่เหมาะกับการเล่นดึงเพราะมันโยกมากๆเลยเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปกินข้าวกันนะครับผมเดี๋ยวล้างมือล้างไม้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าว นี่ยังบ้ากันไม่เลิกเลย
ทุกคนครับ อันนี้เป็นร้านที่ต้นกินประจำนะครับที่พัทยานั่นเองนะครับก็คือกระบับไก่ชีสในตำนานนะครับมันคือเคบับ
เออมันคือเคบับ
เคบับเด็กกรุงเทพนะครับ อย่างเดียวกันนะครับ ก็แปลกดี แต่ว่าเป็นร้านนี้เป็นร้านที่กินประจำแล้วก็อร่อย
เห็นต้นบอกว่าน่าจะอร่อยมาก double ไก่ แล้วเขาใส่ชีสมันมีแบบแล้วไอ้กรอบๆคืออะไรวะ
ขนมปังกรอบ
ขนมปังกรอบ
เออมีขนมปังกรอบ
ไอ้เรื่องโคตรเข้ากัน
พี่จิ้นไปไหนอะ
โคตรเข้า
โอ้ยเดี๋ยวต้องมีคนสั่งกลับแน่
อือหือ
เฮ้ยผมว่ามันมันอยู่มันอิ่มอยู่นะ
อิ่ม
อืม
เออ
โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาห้องแล้วหลังจากกินกระบับไก่เสร็จนะครับผมอิ่มมากร้อยหนึ่งถือว่าคุ้มมากให้ไก่โคตรเยอะเลยแล้วก็มีชีสด้วยอร่อย แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยผมจะนั่งเตรียมคอนเทนต์สำหรับถ่ายพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนวาร์ปไปพรุ่งนี้เลยนะครับผม บ๊ายบาย เฮ้ morning ครับทุกคน ก็ตอนนี้เช้าแล้ววันที่สองนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเราจะไปถ่ายคอนเทนต์กันที่ริมหาดนะครับ ก็อันนี้ก็ตื่นเช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงแล้วเรามาทำงานนะมาถ่ายคอนเทนต์ที่ว่างานผมทำอะไรเนี่ยผมก็ถ่ายคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนั่นแหละครับ ถ่ายคลิปนั่นแหละก็คืองานหลักนะครับผมเช้าแปดโมงนิดๆนะครับคนน่าจะไม่ค่อยเยอะ น่าจะ ถ่ายได้สะดวกนั่นเองนะครับผม ไปกัน โอเคทุกคนเราอยู่ที่หาดพัทยาแล้วนะครับตะกี้เนี่ยผมถ่ายคอนเทนต์ริมหาดนะครับเป็น full body แบบเล่นโดยไม่ใช่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะให้เพื่อนๆเอาไปทำตามเวลาแบบมาเที่ยวเหมือนผมแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อื่นๆอีกเกี่ยวกับการเที่ยวนะครับผมก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รักษาหุ่นตลอดนะไม่ว่าเราจะไปเที่ยวหรือว่าไปที่ไหนนะครับผมเพราะเวลาผมไปเที่ยวเนี่ยผมก็มักจะมีการดูแลรูปร่างตลอดถึงสมมุติว่าผมไปไม่กี่วันเนี่ยผมก็จะมีการควบคุมอีกรูปแบบหนึ่งถ้าไปหลายวันก็ควบคุมอีกแบบหนึ่งนะครับผมอาจจะได้ออกกำลังกายบ้างหรือไม่ออกกำลังกายบ้างก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าครั้งนี้ที่ผมมาเนี่ยผมก็ได้ออกกำลังกายทุกวันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็รอดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันอีกบ้างนะครับผมที่น้องเนี่ยเห็นไหมครับที่น้องวาดรูปเนี่ยคือมีความสามารถมากนะอายุ สิบเก้ากำลังจะยี่สิบนะครับผมนี่คือเป็นงานอดิเรกของน้องเขาเพราะว่าต่อไปเนี่ยงานพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าการสร้างเงินให้กับน้องเขาในอนาคตได้เลยนะครับผมว่าดีมากนะครับสำหรับคนที่ รู้ตัวเองว่าชอบอะไรรักอะไรเนี่ยก็พยายามทำสิ่งนั้นเนี่ยให้มันเต็มที่นะครับพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อนาคตเนี่ย มันอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นงานให้เราหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบร่ำรวยขึ้นมาได้เลยนะครับผมไม่ว่างานอะไรเนี่ยมันทำให้เราสามารถจะหาเงินได้ทุกงานอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดยิ่งเป็นงานที่เรารักเนี่ยว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆทั้งได้งานได้เงินแล้วก็ทำให้เรามีความสุขในชีวิตอีกด้วยอย่างที่ผมทำทุกวันนี้งานของผมคือที่เพื่อนๆเห็นก็คือเป็นบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์นั่นแหละครับก็คือทำคลิปให้เพื่อนๆดูให้ความรู้เพื่อนๆพวกนี้คือผมก็ได้ผลตอบแทนเป็นเงินมาเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะดูฟรีกันก็ตามนะครับเดี๋ยวก็จะมานั่งเล่นชิลๆสบายๆนอนอาบแดดให้ผิวสีดำ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมก็นอนเล่นสัก สักแป๊บหนึ่งพวกต้นก็ยังถ่ายกันอยู่เลยนะครับ
นอนอัปเดตนะนอนในรอม
นอนไหนรม น้องก็พอแล้ว
เจียวแต้ม
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแปะเฮงครับแกงราด
ไม่แต้ม ฮะ
เดี๋ยวมันสะบัดกดเลย
ข้าวนะครับชื่อถูกต้องนะแกงราดข้าวไม่ใช่ข้าวราดแกง
กดเลย อ๋อมันอักเสบแล้ว
ข้าวราดแกงนี่
เออ ต้องออกอยู่แล้ว
เด็กยากก็ผมสั่งเป็นไอ้นี่ข้าวไก่ต้ม
มันไฟมากกว่านั้น
แล้วก็หมูแดงแล้วก็มีกุนเชียงด้วยแล้วก็ไข่นิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้พยายามคุมนิดนึงเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเราอาจจะมีไปกินอะไรที่มันเวอร์วังอลังการเด็กกันแบบ
บ่ายแล้วมันแดกเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูเริ่มกลัวแล้วนะ
ยับเยิน อะไรประมาณนี้ก็ตอนนี้ก็ save save พลังงานไว้ก่อนนะครับเวลามาเที่ยวเนี่ยเนี่ยก็ประมาณนี้สำหรับ
จะเหลือเปิด
เดี๋ยวเจ็ดเปิดได้วะ
ผมผมก็โอเคผมไม่ได้รู้สึกว่ามัน
ได้
อึดอัดหรือลำบากอะไรมากเพราะผมกินแบบนี้มาตั้งนานอยู่แล้วเดี๋ยวอาจจะแบบกินของเพื่อนบ้างพวกพะโล้อะไรพวกนี้นะครับผมก็
ตรงกลาง
ประมาณนี้
แค่ฉาก
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่เขาพระตำหนักนะครับผมมันจะมีโซนที่ให้ออกกำลังกายนะมีคนแถวนี้มาออกกำลังกายกันเยอะเลยนะครับแล้วก็มีบาร์ให้เราฝึกด้วยนะครับวันนี้เนี่ยจะฝึกเป็น muscle up นะครับประเภทแบบ pull ต่างๆจะมี muscle up มี front lever แล้วก็มีพวก pull up ต่างๆจะมีตัวน้ำหนักอะไรด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูก็ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีคลิปเสริมต่อจากอันนี้ด้วยนะเป็นการที่ว่าผมเนี่ยจะมา challenge พวกเพื่อนๆนะครับทั้งตัวผมด้วยแล้วก็พวกต้นด้วยแล้วก็น้องๆด้วยนะครับมาแข่งกันนะครับก็คือ challenge one hundred second hanging the bar นะครับเดี๋ยวเราจะโหนบาร์ค้างเอาไว้นะครับคือมันจะมี challenge นี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับให้เราโหนบาร์ค้างไว้หนึ่งร้อยวิถ้าเกิดได้หนึ่งร้อยวิเนี่ยจะได้รับเงินไปหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมแต่เนี่ยเราไม่ได้พนันเงินอะไรกันนะครับแค่ลองทดสอบตัวเองดูว่าเราเนี่ยสามารถจะ hang บนบาร์เนี่ยได้ครบหนึ่งร้อยวิหรือเปล่านะครับผมพวกเราเนี่ยยังไม่เคยลองมาก่อนแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าร้อยวิเนี่ยมันยากแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องมาลองดูนะครับผม warm ต่อดีกว่า วิวโคตรสวยเลย ซ้อมเสร็จแล้ววันนี้ก็ซ้อมดึกนะเลิกกัน สามทุ่มนะครับแล้วก็มาต่อที่ร้านข้าวต้มปลาเกาะสีชังนะครับผมก็เป็นกินเป็นข้าวต้มแล้วก็เมนูกับข้าวอื่นๆนะครับเมนูนี้ก็จะไม่ได้ควบคุมอะไรมากมายเพราะว่าตั้งใจมาแล้วว่าจะกินของที่มันอร่อยนั่นเองนะครับผมก็นี่แหละก็ enjoy หน่อยเวลาเรามาเที่ยวนะครับผมจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากจะกินอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ก็อยากจะกินบางมื้อที่ เออมากินกับเพื่อนแล้วก็ได้กินอะไรที่มันอร่อยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอมาดูว่าทั้งหมดที่เราสั่งไปมีอะไรบ้างครับแล้วก็น่ากินขนาดไหน ร้านนี้ก็คือต้นแนะนำมาเหมือนกันเพราะมันก็มากินบ่อยอยู่นะครับ เย้โอเคครับทุกคนตอนนี้อาหารมากันเยอะมาก คือเราจะสั่งข้าวต้มมันคนละถ้วยเป็นข้าวต้มปลาอินทรีแล้วก็มีพวกต้มยำ
ครับตอนนี้ก็อาหารอาหารมาพอสมควรแล้วนะก็จะนี่จะเป็นข้าวต้มปลานะครับอันนี้ clean clean มากๆนะครับแล้วก็จะมี
คือเป็นต้มยำ เป็นต้มยำทะเลนะครับมีทั้ง ปลา มีทั้งปลาหมึกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีไข่เจียวด้วยไข่เจียวหมูสับนี่คือของโปรดเลยนะครับชอบมาก
อะไรที่เราแบบชอบกินนะครับก็มีแบบไข่เจียวด้วยนะครับแล้วก็
ทุกเมนูเนี่ยจะไม่ใช่เมนูที่มันคลีนเลยแต่เป็นเมนูที่
อันนี้ก็จะเป็น อ่ะลืมอีกแล้วอะไรนะ
อร่อยมากกว่าคือมื้อนี้เนี่ยผมเน้นอร่อย
ขึ้นช่ายขึ้นช่ายปลาขึ้นช่ายปลาอินทรีนะครับ
นะครับแล้วก็ได้สารอาหารเนี่ยเยอะอยู่แล้ว ไปกินกันเถอะ
เวลาที่มาเที่ยวอะไรเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบ
คือต้มยำนี้
ก็
แซ่บ
คือที่เขาเรียกว่าคือถ้าถ้าเอาจริงๆแบบ big case หรือว่าแบบ worst case เลยนะก็คือพยายามเลี่ยงเพราะว่า
อืม อ่า
อะไรเงี้ย
โอเคทุกคนเรากินกันเรียบร้อยแล้วก็กินกันเยอะนะหลายเมนูอร่อยอันนี้แนะนำให้มาเหมือนกันนะร้านข้าวต้มปลาเกาะสีชังที่พัทยาก็เราปิดท้ายกันด้วยข้าวเหนียวมะม่วง สองจานแล้วก็มีพวกขนมหวานอีกนะครับ โอ้อย่างอร่อยอร่อยฟินฟินฟินเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่ห้องแล้วนะครับคือเหนื่อยมากวันนี้ทั้งวันก็คือ จริงๆมาเนี่ยเหมือน มาเที่ยวด้วยใช่ไหมแต่จริงๆเราทำงานเยอะมากนะครับมีถ่ายคลิปต้องออกกำลังกายอะไรอีกจะต้อง ขอตัวเพื่อนๆไป อาบน้ำและก็นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีตอนเช้านะครับผม <sighs> บ๊ายบาย Morning ครับทุกคนวันที่สามแล้วนะครับที่ผ่านมาสองวันเนี่ยแดดดีมากอากาศดีมากแต่มาวันนี้นะฝนตกแล้วก็ถือว่าเป็น โชคดีของเรานะครับที่ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยพอเสร็จปุ๊บฝนก็ตกปั๊บนะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวจะหาอะไรกินกันสักนิดนึงก่อนกลับนะครับผมจริงมันก็เหนื่อยนะครับแบบว่ามาเที่ยวแล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเที่ยวมันก็เหมือนกับเป็นการทำงานแหละแต่ว่ามันก็ได้เป็นสถานที่ใหม่ๆทำงานอีกรูปแบบหนึ่งผมว่ามันก็สนุกดีนะครับแต่ว่าก็มันมีความเหนื่อยอยู่แล้วการทำงานทุกอย่างมันมันเหนื่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นงานที่เราชอบมันก็สนุกกับมันนะครับผมก็สนุกมากๆนะก็อย่างตะกี้เนี่ยตอนเช้าก็ถ่ายแตกเลือดไปนะครับผมก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมเลยนะครับในบล็อกนี้เนี่ยก็จะมีแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยก็จะมีถ่ายงานคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ไปทั้งสามวันเลยเนี่ยก็ได้อยู่หลายคอนเทนต์นะครับที่มาครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็มาพักกินข้าวเที่ยงจริงๆเราจะไปกินกะบับไก่ชีสในตำนานเหมือนเดิมแต่ว่า เหมือนร้านมันยังไม่เปิดนะครับแล้วก็เราไม่รู้ว่ามันจะเปิดหรือเปล่าก็เลยเดี๋ยวมากินข้าวที่ food court เนี่ยรอก่อนแล้วอาจจะซื้อกะบับไก่ชีสเนี่ยกลับนะครับผมมันอร่อยมากก็เลยอยากจะไปกินแบบรอบสองนะครับผมก็มื้อนี้เนี่ยผมสั่งเป็นมันเรียกว่าข้าวเฉโปมันคือแบบว่าข้าวรวมพวกหมูกรอบเป็ดแล้วก็หมูแดงนะครับแล้วก็สั่งน้ำราดมาแยกเหมือนเดิมนะแล้วก็มีขนมจีบด้วยอีกชุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็กินมื้อนี้นะเดี๋ยวเราน่าจะเดินทางกันกลับคอนโดแล้วล่ะครับไว้ดูกันอีกทีว่าจะสามารถซื้อกระบับไก่ชีสได้หรือเปล่านะครับผมอันเนี้ยแนะนำมากถ้าเกิดเพื่อนๆมาพัทยาเนี่ยอยากให้มากินกันนะครับผม โอเคขอตัวกินก่อนนะครับ โอเคทุกคนครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับ ฝนตกตลอดเลย ถือว่าโชคดีมากที่วันที่เราถ่ายงานอะไรกันเนี่ยไม่ตกเลยนะครับแดดออกตลอด ถือว่าการสดใสมาก ตอนนี้ก็คือเริ่มเหี้ยแล้ว <laughs> แล้วก็ตะกี้เนี่ยพวกเราไปซื้อกระบับไก่กันนะครับครั้งสุดท้ายก่อนกลับชอบกันมากเลยเออโอเคทุกคนก็เดี๋ยว vlog นี้ก็จบลงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะนานมากแล้วก็เดี๋ยวต้นฝากช่องไว้หน่อยดิ
ช่องตัวเล็กเล่นกล้ามครับผม
เออติดตามต้นได้นะครับใน YouTube ก็ตัวเล็กเล่นกล้ามแล้วก็มีใน IG ด้วยนะครับผมแล้วก็พวกน้องๆของผมนะครับ ไปติดตามพวกเขาได้นะครับผมโอเคทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามมาฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเจอกัน vlog ต่อไปครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
yeah. <laughs>